สา เดี๋ยวขอน้ำชาแก้วทองคำ3ถ้วยนะ อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนในที่น่ารักของครูแบงค์ทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เรียน online by ครูแบงค์ แล้ววันนี้ก็อยู่ที่ คฤหาสน์ของครูแบงค์เองครับ บ้านครับราคาไม่กี่สิบล้านหรอกครับ ชิวๆอยู่ตามประสาคนรวยครับ <laughs> รู้ไหมครับว่าสินค้าและบริการต่างๆที่ครูแบงค์เลือกใช้เนี่ยครูแบงค์เลือกใช้ได้อย่างคุ้มค่าและมีประโยชน์ที่สุดเลยนะครับแต่ครูแบงค์เลือกยังไงไปดูกันเลยครับ เอาละครับก่อนอื่นเลยเราจะต้องมารู้กันก่อนนะครับเกี่ยวกับความหมายของสินค้าและบริการนะครับ สินค้าและบริการนะครับมีความหมายก็คือสิ่งต่างๆนะครับที่ตอบสนองความต้องการของมนุษย์และสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มีทั้งที่อยู่ตามธรรมชาติและก็สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับสำหรับสิ่งที่อยู่ตามธรรมชาตินะครับยกตัวอย่างก็เช่น ผักและผลไม้ต่างๆนะครับที่นำมาเป็นสินค้าตามท้องตลาดนะนั่นเองนึกออกแล้วใช่ไหมครับและอีกสิ่งหนึ่งนะครับก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นง่ายมากๆสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็เช่นบ้านเรือนที่อยู่อาศัย โทรศัพท์มือถือเป็นต้นครับ เอาล่ะครับทีนี้ครูแบงค์มีเกมมาให้นักเรียนเล่นกันครับว่าสิ่งนี้เนี่ยที่ครูแบงค์กำลังจะขึ้นให้นักเรียนดูเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติหรือว่าสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เราลองมาเล่นเกมกันนะครับ มาเลย อ่ะ สิ่งนี้มีอยู่ตามธรรมชาติไหมครับ ใช่แล้วครับสิ่งนี้ก็คือเห็ดนะครับเห็ดเนี่ยเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแต่ว่าคนเนี่ยขึ้นไปเก็บเห็ดมาใช่ไหมครับแล้วก็เอามาขายหรือว่าเอามาเป็นสินค้าบริการต่างๆแปรรูปใช่ไหมครับก็เลยกลายเป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็เป็นของบริการนั่นเองนะครับอันที่สองมาเลย นี่นะครับสำหรับสิ่งนี้นั่นก็คือรถยนต์นะครับรถยนต์ของเราเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองนะครับอีกสักหนึ่งภาพแล้วกันครับ สิ่งนี้คือมะม่วง มะม่วงนั่นเองนะครับมะม่วงเนี่ยก็คือสิ่งที่ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติถูกต้องครับเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับแต่ว่าเรานำมะม่วงเนี่ยมาขายนะครับเพื่อเป็นสินค้าบริการครับผม ทาดา ยินดีต้อนรับสู่ห้องอาหารของครูแบงค์นะครับห้องอาหารสุดหรูในคฤหาสน์ของครูแบงค์เองนะครับ ที่พามาห้องนี้เนี่ยก็เพราะว่าครูแบงค์กำลังจะให้นักเรียนได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับประเภทของสินค้าและบริการนั่นเองครับสำหรับประเภทที่1นะครับก็คือสินค้าและบริการเพื่อการบริโภคครับความหมายตรงตัวมากๆเลยเพื่อการบริโภคนั่นก็คือสิ่งที่เราสามารถรับประทานได้หรือว่าดื่มกินได้นั่นเองเต็มโต๊ะไปหมดเลยใช่ไหมครับอยากทานไหมนักเรียนยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆกันขึ้นมาอีกนะครับนั่นก็คือ หมูกระทะครับ เป็นสิ่งที่ครูแบงค์ชอบมากๆเลยนักเรียนชอบกันไหมครับ ชอบใช่ไหมเดี๋ยววันหลังเรามาทำหมูกระทะทานกันดีกว่าและอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ บิงซูครับ กินของหวานบ้างนะครับนี่เลยเรียกได้ว่าเป็นของที่ครูแบงค์ชื่นชอบและโปรดปรานมากๆหวังว่านักเรียนก็คงจะชอบเหมือนกันและนี่ก็คือสินค้าเพื่อการบริโภคครับ มาถึงห้องอีกห้องหนึ่งในคฤหาสน์สุดหรูของครูแบงค์นะครับเรียกได้ว่าห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่เก็บของสะสมที่ครูแบงค์รักครูแบงค์ห่วงมากๆเลยนะครับที่พานักเรียนมาห้องนี้ก็เพราะว่าเราจะเรียนรู้กันในประเภทที่2นะครับนั่นก็คือสินค้าและบริการเพื่อการอุปโภคครับ สินค้าและบริการเพื่อการอุปโภคก็คือสินค้าที่ไม่สามารถรับประทานได้นะครับยกตัวอย่างเช่นในห้องนี้เลยชอบไหมครับกระเป๋า นี่ รองเท้า เสื้อผ้า หรือว่าโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับนี่ก็คือตัวอย่างนะครับของสินค้าและบริการเพื่อการอุปโภคครับ เอาละครับมาถึงเกมที่ครูแบงค์นำมาให้เล่นกันอีกแล้วนะครับวันนี้เล่นเกมกันเยอะเหลือเกินนะอ่ะเอาอีกสักเกมแล้วกันเกมนี้นะครับเหมือนเดิมเลยครูแบงค์ก็จะขึ้นภาพมาให้นักเรียนนะครับแล้วก็ให้นักเรียนทายว่าสินค้าที่ครูแบงค์ขึ้นมาเนี่ยเป็นแบบอุปโภคหรือว่าเป็นแบบบริโภคนะครับลองเดากันดูดีกว่าภาพแรกมาเลย อะไรครับอะไรเอ่ย ชาบู ชาบูนะครับเป็นสินค้าเพื่ออุปโภคหรือบริโภคนะ ชาบูกินได้ไหม กินได้เพราะฉะนั้นแล้วเป็นสินค้าสำหรับบริโภคครับอีกสักหนึ่งอย่าง มา ของเล่นของเล่นนะครับนักเรียนเป็นสินค้าเพื่อการอุปโภคหรือบริโภคนะ กินได้ไหมของเล่นกินได้ไหมครับ กินไม่ได้นะหิวๆแล้วกินของเล่นไม่ได้นะครับนักเรียนอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วของเล่นจึงเป็นสินค้าเพื่อการ อุปโภคครับและอีกหนึ่งอย่างและกันมา เครป อันนี้น่ากินอุ้ยหลุดปากพูดไปแล้วเฉลยแล้วนั่นก็คือเครปนะครับเป็นสินค้าแบบ บริโภคนั่นเองครับเอาละครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเรียนวันนี้ในเรื่องสินค้าและบริการในส่วนของความหมายนะครับแล้วก็ประเภท วันนี้สนุกสนานกันนะครับมีทั้งเกมต่างๆให้นักเรียนเล่นวันนี้ไม่มีการบ้านมาฝากนักเรียนนะสิแต่ว่าอยากให้นักเรียนชมคลิปนะครับแล้วก็ติชมกันเข้ามาได้นะครับว่าคลิปของครูแบงค์เนี่ยสนุกสนานมากน้อยแค่ไหนนะครับและเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันนะครับนักเรียนวันนี้ลากันไปก่อนครับกับเรียน online by ครูแบงค์สวัสดีครับ